ถูกลง น้องเก็บ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะครับถึงบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมากัน3 คนครับเราดูบรรยากาศตอนเช้าทุกคน ดูสภาพบ่อนะครับ นู้นนะครับบ่อที่เราจะตกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ตอนเช้านี่ ฝนตก ไปปล่อยๆนะครับผม ก็วันนี้ไม่รู้ว่าอาการปลาจะเป็นยังไงก็ ลุ้นกันเราครับก็ในรอบปีครับที่ออกบ่อเหมานะครับส่วนใหญ่ก็ ผมจะไปแต่บ่อแข่งนะครับวันนี้ก็ อยากมาตกเหมานะครับ <laughs> อยากมาลำบาก บอกเลยวันนี้ลำบากแน่นอนแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวรับชมตอนต่อไปครับเดี๋ยวไปจับฉลากกันครับโอเค จ่อย
น้องอยู่ไหนวะ มาไหน
ปลาเผาแหละน้องยิงเลย
อย่านะ อีกนิดโดนแล้วนะ
เออ
พี่น้ำไม่โคตรเอ้ยพี่น้ำไม่เอา
ใช่ปลาเผาแล้ว
ฟันลง พี่วิวหายสาบสูญ
โอ้ย เผาแข็งแรงเยอะ รีวิวไปไหนมีมาจับกล่องกับพี่บ้าง
พี่ยูหายสาบสูญ
หายไม่จะไปนอนวะ
บอกให้ บอกว่าจะไปเอาอันนั้น
อะไร
ทุกลง
โอเครอแต่ปลาเผา
โอเค นี่นะ
ปลาเผา
คนละเอฟ อะไรนะ อันนี้บ้านใหม่ ที่เขามากับลูก ใครหัก ฮะ ได้ ก็เป็น ลุงหักสิแต่ละมั้ง ที่บาทต้องสับสองมือจะหัก นาสิเล่นสองมือหักโป๊กเล่นมือเดียวได้หรอ ได้สับสองมือสามสี่ นั่นหักแล้ว ตรงมุมฝั่งนู้น ไหนเลย
อีบอลุงเหลา9 คันวันนั้นน่ะ ที่ลงปากกระชังโล5
อ๋อ กระติก กระติก
เข้า ระบมหน้า นี่น่าเจ็บยาว
ทำฮักให้เรา จับฮักเลย ปวดคันปวดเปิดหลายเลย
มีรางวัลรู้กัน แบบนึงวะ สับดูเนี่ยแบบหนึ่งแบบหนึ่ง เอ้าแล้วฉันไม่สับหรอ
เขาก็มองทุกเราอยู่เรา
เอาโทษครับโทษครับ
พี่เสียใจเขาดิ
ถึงแค่
โอ้ยปลาเผาอีกแล้ว
โอ้ตัวใหญ่มาก น้ำปลา1 ขวดครับเบอร์6 ชาน้ำเปล่าบ้างด้วยครับ
เอาน้ำเปล่าไหม เอามาด้วยกันไหน
ช้างหนึ่งกระป๋อง
เอาผมมา2 ขวดครับ
อะไรนะพี่
เอาผมมา2 ขวดก็ได้น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเพิ่มเป็น3 ขวดครับ
ปลากินแล้วก็หมดครับ ไม่ได้ตก
เจ้าของน่ะเจ้าของน่ะ
ไม่ได้ตกนาน ไม่ได้ตกนาน
เดี๋ยวหาเซฟก่อนเดี๋ยวเสกหาเซฟก่อน เบนไปโดนเลยเบน โดนเลย บ้าเขาเรียกเองเหรอ
จริงเหรอ
คุณหมดโอกาสแล้วลุง
จริงแค่นี้จริงเหรอ
เขาหน้าหอย
กินแค่นี้
น้องหอย
เดี๋ยวรังก็
เลยจำคุณลุงมิว
ตัวไม่เลย
ไม่อ่อน
ผมจะ
ทุ่นใครหาย จริงจริงแค่นี้จริงเหรอแค่นี้เลยเอ้า
โอ้ยอันนี้เอาไปหมด